สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซนวิศาพัชแฉซ้ำบังแจ็คพยายามติดต่อส่งข้อความมาแบบนี้เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 นายวิสาพัชหรือแซนมโนมัยรัตน์อายุ 35 ปีซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพร้อมทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีตามคำสั่งของอัยการจังหวัดนนทบุรีให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาในคดีทั้ง 6 คนเกี่ยวกับพฤติการให้มีความชัดเจนโดยแซนวิสาพัชปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ติดโควิดตามที่มีข่าวออกไปก่อนจะขอตัวขึ้นไปพบพนักงานสอบสวนตามที่ได้นัดหมายไว้หลังจากให้ปากคำประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแซนวิสาพัชได้กล่าวว่าตนไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาใดๆเพิ่มเติมเพียงแต่เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเท่านั้นซึ่งตนยังคงยืนยันคำให้การเดิมทุกอย่างและขอปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดและในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ตนจะเดินทางไปร่วมงานศพของแตงโมด้วยโดยได้พูดคุยและขออนุญาตกับคุณแม่ไปแล้วแม่ก็อนุญาตให้ตนไปร่วมงานได้ส่วนคนอื่นๆบนเรือจะไปร่วมงานด้วยหรือไม่นั้นตนไม่ทราบเพราะไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้แซนวิสาพัชกล่าวต่อว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมาตนได้รับเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาหาตนพร้อมระบุชื่อว่าแจ็คโดยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยชัดจึงวางสายทิ้งไปเพราะไม่รู้จักบุคคลชื่อนี้จากนั้นก็มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้โทรเข้ามาหาตนวันละ 4-5 ครั้งทุกวันซึ่งตนก็ไม่รับสายก่อนมีข้อความจากเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวส่งมาว่าเป็นเรื่องด่วนนะครับรบกวนรับสายหน่อยซึ่งตนไม่รู้วัตถุประสงค์ว่าเขาต้องการอะไรและตนไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยด้วยแซนวิสาพัชกล่าวอีกว่าส่วนเรื่องที่ลุงคนหนึ่งพูดเป็นฉากๆว่ามีการใช้มีดกรีดขาบนเรือรอให้เลือดออกแล้วค่อยนำร่างโยนน้ำนั้นใครจะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไงถ้าเป็นเรื่องจริงคงเป็นลมตกน้ำกันไปแล้วเพราะแค่ตนเห็นเลือดก็จะเป็นลมแล้วเรื่องที่พูดกันมามันเป็นหนังแต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะไปทำอะไรกับใครได้ง่ายดายแบบนั้นแซนกล่าวว่าสังคมต้องคิดดูกันนิดนึงอย่าไปเชื่อตามที่เขาบอกมาทั้งหมดทุกคนคบเป็นเพื่อนกันมาเป็น10 ปีใครจะปล่อยให้เพื่อนถูกทำร้ายถูกกรีดขาแล้วนั่งดูเลือดออกแบบนั้นมันโหดร้ายเกินไปตนอยากถามคนที่คิดเรื่องนี้ว่าเขามีปัญหาหรือปมอะไรในใจหรือเปล่าจึงคิดได้ขนาดนี้เพราะคนอื่นเขาคิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ